8 หุ้นปันผลสูงต่อเนื่อง 5 ปีพื้นฐานดีมากนะครับ ก็วันนี้มาแนะนำ8 หุ้นปันผลสูงนะครับ ซึ่งพื้นฐานค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีปันผลที่ต่อเนื่องยาวนานถึง 5 ปีก็ขึ้นไปเลยนะครับ ก็ผมไม่ได้มาทำคลิปหลายวันต้องขออภัยด้วยมีติดธุระไปนู่นไปนี่เยอะนะครับ แล้วก็ ต้องไปประมูลบ้าน เดือนนี้ต้องประมูลบ้านซื้อที่ ซื้อ รถโหหลายอย่างในเดือนเดียวนะครับ เพราะว่า หลายอย่าง ที่ต้องซื้อ เดือนนี้มันเหมือนมัน มีจังหวะที่แบบซื้อของได้ถูกครับ ก็เลยต้อง ทำทุกอย่างเท่าในเดือนเดียวหลายอย่างมากเลย มันค่อนข้างที่จะคุ้มค่าราคานะครับ มันก็เหมือนหุ้นนะครับ ถ้าเราได้หุ้นที่ค่อนข้างดีนะครับ เราก็ต้องรีบเก็บนะครับ ในจังหวะบางเวลาเนี่ยเราถือเงินสดไว้เนี่ย ถ้าผมอย่างผมเนี่ยผมถือเงินสดไว้ พอจังหวะมันมาเนี่ยเราไม่ต้องรีบกู้เงินธนาคารนะครับ มันบางทีมันรอไม่ได้นะครับ ถ้ารอก็โดนคนอื่นสอยไปก่อนนะครับ เราต้องมีเงินสดไปบ้างนะครับ ก็เหมือนการซื้อหุ้นนะครับ ถ้าเรามีเงินสด ในพอร์ตบ้างนะครับ ในช่วงเวลาวิกฤตเนี่ย เวลามัน crash ขึ้นมาหรือว่าแบบมีวิกฤตขึ้นมาเนี่ย เราก็ซื้อหุ้นได้ในราคาที่ถูกมากเลยนะครับ ก็ฝากไว้นิดนึงครับว่าเงินสดก็สำคัญนะครับ ก็มาดูนะครับ ก็ช่องนี้นะครับ ก็เกี่ยวกับหุ้นปันผลระยะยาวนะ ก็มี playlist เกี่ยวกับหุ้นปันผลสูงนะครับ แล้วก็ส่องพอร์ตหุ้นเซียนนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำตรงนี้ครับ เพราะมันใช้เวลาเยอะนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่พยายามจะทำแล้วกันนะครับ ส่วนมากก็จะมาทำ playlist นี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ไปตัวแรกกันเลยก่อนดีกว่าครับ ตัว Winner นะครับ ตัว Winner เนี่ย ก็จะทำเกี่ยวกับ พวกอาหารแปรรูปนะครับ หลายๆอย่าง แล้วก็อย่างเช่นอย่างนี้ครับ ป๊อปคอร์นสำหรับไมโครเวฟ สาหร่ายปรุงรส พาสต้า น้ำมันมะกอก แยมผลไม้ น้ำผลไม้นะครับ แล้วก็มีพวก OEM พวกอาหารเสริม เครื่องสำอางด้วย กลุ่มนี้ก็เป็นในเทรนเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ปันผลอยู่ที่ 5.5% นะครับ PE เนี่ย อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเพี้ยนหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามาดูตรงนี้กันดีกว่า รายได้นะครับ ตอนนี้เขาก็โตทุกปีนะครับ ค่อนข้างสวยเลย สินทรัพย์ก็ โตนะครับ โตอยู่ มาดูในส่วนของกำไรนะครับ กำไรก็โตนะครับ แต่มีปีที่แล้วเนี่ย มีการขาดทุน ไม่ใช่ขาดทุนนะ กำไรน้อยลงมากเลย อาจต้องไปดูครับว่าเป็นเพราะอะไร แต่ว่าไตรมาสนี้ก็ ดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ นี่ 30 ก็คือผมว่าปีนี้น่าจะกำไรดีนะ มาแบบไตรมาสแรกก็โอเคละ แต่ปีที่แล้วเนี่ยน่าจะไปขาดทุนอะไรสักอย่างเนี่ย ต้องไปเช็คดูนะครับ มาดูที่ ผลตอบแทนนะครับ ตอนนี้นะครับก็ปีก่อนๆเนี่ยก็ 10% 10% 10% 7% 5% 5% นะครับ แล้วก็ PE นะครับเล่นกันอยู่ที่ 10 กว่าเท่านะครับ แต่ตอนนี้ที่ PE มันสูงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่า งบปลายไตรมาสน่าจะขาดทุนนะมันก็เลยแบบถั่วๆมันก็เลยแพงนะครับ มาดูที่กราฟคร่าวๆกันนะครับว่าเป็นยังไง ครับก็ประมาณนี้นะครับปันผลต่อเนื่องทุกปีเลยนะครับสวยมากๆเลยใครที่ซื้อตัวนี้นะครับก็ <laughs> ไซด์เวย์อยู่ในกรอบอยู่แค่นี้ ไม่ไปไหนเลยครับ แต่ว่าถ้าหุ้นมันดีจริงนะครับมันก็จะโต หุ้นจะโตไปเรื่อยๆแต่ถ้าหุ้นมันแบบทรงๆอยู่อย่างเงี้ยยอดขายมันไม่ได้ก้าวกระโดดมันก็จะไซด์เวย์แบบนี้แหละครับถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับเพราะว่า มันก็เป็นกราฟที่จริงอะครับเป็น fact ก็คือแบบว่าเฮ้ยหุ้นมันรายได้ก็เรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็ sideway อยู่แค่นี้ครับขึ้นลงขึ้นลงที่มันลงมาขนาดนี้ก็ถ้าก็เป็นเพราะโควิดนี่แหละครับไม่งั้นก็ไม่ลงหรอกครับไม่ได้ราคานี้นะครับ มันก็ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บพอมันย่อมาแล้วก็เก็บได้นะครับเก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ก็ปันผลไว้เรื่อยๆครับไม่ต้องไปขายมันก็ได้เก็บไว้เรื่อยๆถ้ามันยังหุ้นยังดีอยู่นะครับ ครับ ตัวถัดไปนะครับสมิธนะครับตัวนี้สหมิตรก็ทำเกี่ยวกับ พวกสินค้าอุตสาหกรรมนะครับพวกเครื่องจักรอะไรเงี้ยผมก็เคยทำงานประจำแล้ว รู้จักสหมิตรนะครับเขาน่าจะเป็นซัพพลายเออร์เกี่ยวกับ CNC นะเครื่อง CNC พวกกลุ่มเนี้ยกำไรผมว่าน่าจะเยอะนะเพราะว่าโหแบบ เครื่องหนึ่งก็เป็นล้านนะครับไม่ใช่ถูกๆเลยครับมีค่าบริการ ขายเครื่องแล้วยังต้องมีค่า maintenance แบบว่า service ทุกปีด้วยนะครับ ไม่ได้ขายจบแค่นั้นนะ ยังแบบ คือไปคุณไปแบบเสียซ่อมทีเขามาบริการเนี่ยก็ต้องเสียเงินนะครับ ช่างเนี่ยก็ ไปหาช่างข้างนอกก็ไม่มีความรู้นะครับหายากนะครับสินค้ากลุ่มนี้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับผมว่ากำไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูตัวกำไรกันดีกว่าแต่ว่าตอนนี้มันปันผลอยู่ที่ 7% ต่อปีนะครับ PE เล่นกันอยู่ 10 เท่านะครับมาดูรายได้นะครับรายได้ก็ทรงๆนะครับอย่างว่าครับธุรกิจมันสเกลไม่ได้เนาะธุรกิจมันแบบ เป็น B2B อ่ะ B2B คือ business to business อะครับ มันจะสเกลยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบ ขยายสาขาเป็นเซเว่นหรือแบบ เปิดโรงงานเพิ่มอะไรเงี้ยไม่ใช่ครับอันนี้มันก็แบบเหมือนรับสินค้ามาแล้วก็เอามาขายต่ออะไรเงี้ยครับหรือว่าผลิตสินค้ามานี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาผลิตหรือเปล่าแต่นี่ก็ส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยก็โตทุกปีนะครับ ก็แสดงว่ามีสินทรัพย์ดีนะครับก็อาจจะเป็นสินทรัพย์พวกเครื่องจักรหรือเปล่ามันก็เลยแบบ มาอยู่ในหมวดสินทรัพย์ด้วย แต่กำไรก็อย่างเงี้ยครับกำไรดีนะ มาดูกำไรขั้นต้นดีกว่าครับอ๋ออัตรากำไรสุทธิก็อ๋อ10เกือบ 10% นะครับก็ถือว่าสวยนะครับอุตสาหกรรมนี้ มาดู ปันผลทุกปีนะครับก็เคย 9% นะครับ 8% 5% 7% แล้วก็ 7% ปีนี้นะ ถือว่าโอเคนะ PE เล่นกันอยู่แค่10เท่าเอง ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ safe safe เนาะ แล้วก็ PBV ตอนนี้ก็ เราก็ซื้อได้เท่าเจ้าของเลยนะครับ ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะเพราะถ้าย่อมาเราก็น่าจะซื้อได้นะตัวนี้ไปดูกราฟกันดีกว่าว่ามันเคยย่อเคยสวิงยังไงกันบ้างผมว่าก็น่าจะคล้ายๆตัวที่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นหุ้นแบบค่อนข้างนอกสายตานะ เป็นอย่างที่คิดด้วยนะครับก็คือมันก็เล่นอยู่แค่นี้ครับ อาจจะมีบางปีเนี่ยที่ว่า กระแสแรงก็อาจจะขึ้นไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ไซด์เวย์อยู่มาตลอดนะ ก็หุ้นอ่ะมันก็ต้องขึ้นมาบ้างนะครับไม่ใช่ว่ามันจะไซด์เวย์อยู่ตรงนี้ตลอด คือต้องเข้าใจว่า สินทรัพย์ของตัวหุ้นอ่ะมันก็เพิ่มขึ้นทุกปีเนาะ มันก็ต้องแบบ มูลค่าบริษัทอ่ะสินทรัพย์เขาก็ต้องมีมันก็เลยว่ามันคงไม่ sideway มาอยู่แค่นี้ตลอดหรอกครับ2 บาทอะไรเงี้ย มันก็ต้องแบบขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย นี่เห็นไหมครับขนาดช่วงแบบโควิดอะไรเงี้ยยังลงไม่ถึง2 บาทเลยเพราะว่า20 ปีที่แล้วเนี่ยก็บริษัทตั้งมานานแล้วนะ ผมว่ามันก็คงไม่ลงไป2 บาทหรอกถ้าไม่แบบเกิดวิกฤตทางเรื่องของตัวบริษัทเองนะ แต่ผมว่าเป็นค่อนข้างเป็นหุ้นนอกสายตาเนาะบริษัทนอกสายตาแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมนอกสายตาด้วย ไม่มีคนมาสนใจเท่าไหร่นะแล้วก็เข้าไปแข่งค่อนข้างยากนะผมว่าอุตสาหกรรมเนี้ย มันเป็น technician เนาะ technician ก็คือแบบว่าเป็นทางเทคนิคอะก่อนจะเราจะเรียนรู้กว่าจะทำได้เนี่ยครับมันต้องมีความรู้ ไม่ได้อยู่ดีๆมีเงินก็เปิดแล้วก็สั่งผลิตอะไรได้เลยเนาะมันต้อง เข้าไป service ให้ลูกค้าด้วยแล้วก็มี connection เก่าๆในการ ต่างประเทศในการรับของเข้ามาขายนะ ยากยากครับอุตสาหกรรมเนี้ยเข้ามายาก ถือว่า ทรงดีนะ ถ้าคู่แข่งก็น้อยมากนะครับผมว่านะปันผลก็ดีครับตัวนี้ถือเป็นตัวที่ผมว่าให้เป็นตัวที่น่าเก็บทีเดียวเลยนะครับ ตัวถัดไปนะครับ PT นะครับตัวนี้เกี่ยวกับ ลงทุนในธุรกิจเทคโนโลยีนะครับพวก Data ต่างๆนะครับ อันนี้อาจจะต้องเข้าไปดูลึกๆหน่อยนะครับอันนี้แค่ อธิบายคร่าวๆนะปันผล 7% ต่อปีนะครับแล้วก็ PE ที่10 เท่านะ PBV อาจจะสูงหน่อยเพราะว่า อุตสาหกรรมนี้น่าจะแบบ ต้องดูที่ PE นะ บางอย่างอ่ะบางอุตสาหกรรมเนี่ยมันดูที่ BV ไม่ได้ต้องดู PE PE ก็คือกำไรต่อหุ้นอะไรเงี้ยครับอย่างนี้ครับรายได้รวมเนี่ย ก็ทรงๆเนาะบางปี ก็ลดหลั่นลงมานะแต่ว่ามันก็ไซด์เวย์อยู่ประมาณ 2,000 ล้านนะครับ แล้วก็มาดูที่กำไรนะครับ ก็อยู่ที่ทรงๆ160 ล้านต่อปีนะ ปีนี้ก็เริ่มต้นก็ทรงดีแล้วนะครับ 62 ล้านนะ ปีนี้อาจจะกำไรดีก็ได้นะ แล้วก็รายได้รวมเนี่ย ปีแรกโหไตรมาสแรกนี่ก็1,000 ล้านแล้วนะ ผมว่าปีนี้น่าจะราคา รายได้น่าจะโตเป็นพิเศษนะ ก็ดูจากราคาก็ขึ้นมาจริงๆด้วย <laughs> ไตรมาสแรกก็ขึ้นละ แล้วก็มาดูที่ปันผลนะโห เป็นหุ้นที่ปันผลสูงค่อนข้างสูงเนาะตัวนี้ 15% 9% 8% 9% 7% นะ น่าสนใจนะครับ ไปดูกราฟกันดีกว่า อัตราปันผลอยู่ที่ 5% นะ กำไรค่อนข้าง ไม่แย่นะ มาดูกำไรมาดูกราฟกันนะครับ นี่ แต่ปีก่อนๆนี่ ไม่รู้ว่าเพิ่งมาเปลี่ยนธุรกิจหรือเปล่าครับ ผมไม่แน่ใจตัวนี้เหมือนกันนะว่าเมื่อก่อนเขาทำอะไรมา แต่ว่าถ้าดูจากทรงเนี่ย ก็เล่นไซด์เวย์อยู่ประมาณ3 บาทถึง 8 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าแนวโน้มหุ้นดีนะก็เก็บได้นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่ปันผลค่อนข้างสูง แล้วก็ปันผลสม่ําเสมอตลอดเลยนะ ตั้งแต่ปี 2013 เนี่ย ปันผลดีตลอดเลย นะครับ ไปดูอีกทีนะครับว่าเขาทำอะไรแต่ผมไม่ได้เจาะลึกนะ ตัวนี้นะครับ LHK นะครับ เป็นเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับ ท่อนะ ท่อสแตนเลสรีดเย็นนะครับ ตัวนี้นะครับก็ปันผลอยู่ที่ 5.7% นะครับ คือธุรกิจนี้นะน่าจะเป็นพวก ธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กนะ แต่อันนี้มันเป็นท่อเลสนะ แล้วก็เหล็กชุบซิงค์อะไรเงี้ย ผมก็เคยทำงานในอุตสาหกรรมนี้มาก่อนนะ ผมว่ามันก็น่าสนใจนะ แต่ว่ามันจะมีไซเคิลของมันนะ เป็นหุ้นวัฏจักรนะ หุ้นกลุ่มเนี้ย ก็คือมันจะบางช่วงมันก็จะกำไรดี แล้วก็บางช่วงมันก็หายไปเลย แต่ว่า มันวัฏจักรมันก็ดีอย่างหนึ่งมันก็มีโอกาสกลับมาดีนะ แล้วก็ถึงมันจะแย่มันก็กลับมาดีได้นะ ในช่วงที่มันแย่ๆเนี่ยเราควรเข้าไปดูครับว่ามันเป็นสภาพแวดล้อมของอุตสาหกรรมนั้นเปล่า หรือว่าเป็นสภาพแวดล้อมบริษัท แต่ถ้าบริษัทดี แต่เทรนมันแย่ ช่วงนั้นเราน่าเก็บนะครับ แล้วพอมันบริษัทเริ่มดีขึ้นมาเนี่ย เราก็ค่อยขายทิ้งก็ได้นะครับ มาดูที่รายได้นะ รายได้ก็ นี่ครับ บางปีเนี่ยมันจะดี แต่ก็รายได้ก็ทรงๆเรื่อยๆนะ ไม่ได้โตนะ แต่ว่ามันก็ไซด์เวย์อยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 ล้านนะครับ ทรัพย์สินก็ทรงๆไม่ได้โต มีนัยยะสำคัญนะครับ กำไรก็เนี่ยนะครับ ทรงๆอยู่ตรงนี้นะครับ มาดูที่ปันผลนะครับ ปันผลเนี่ยโหปันผลดีมากๆเลยหุ้นตัวนี้ แต่ก็มีล่าสุดเนี่ยมัน อาจจะยังไม่ถึงช่วงปันผลหรือเปล่า มันก็เลยแบบลดลงมา 5% แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยปันผลดีทุกปีเลยนะ 8% เนี่ยอย่างต่ำเลยนะ แต่ว่าเพิ่งอันนี้มันเพิ่งไตรมาสแรกนะ ผมไม่แน่ใจว่าเขาปันผลช่วงต้นไตรมาสหรือเปล่า มันก็เลยแบบขึ้นมาแค่ 5% เนาะ มาดู ตัวกราฟดีกว่า แต่ราคาหุ้นเนี่ยมันเหมือนมันช่วงนี้มันขึ้นมาหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ตัวปันผลเนี่ยมันดูน้อยลงนะครับ อ๋อ มันช่วง 2 ปีที่แล้วเนี่ย มันเป็นช่วงโควิด แล้วมันกว่ามันจะขึ้นมา มันก็เลยทำให้ดูปันผลดูสูงด้วย เข้าใจแล้วครับตรงนี้ แต่ช่วงนี้มันมาช่วงพีคพอดีเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไปอีกเปล่ามา แต่เรารอย่อก็ได้ครับ รอย่อหน่อย อันนี้มันขึ้นไปสูงแล้ว เพราะว่า หุ้นพวกนี้ไม่ต้องรีบซื้อครับ ผมบอกเลยไม่ต้องรีบซื้อ เขาไม่มีโอกาสแบบโตแบบก้าวกระโดดแน่นอน แล้วก็ มันจะต้องมีช่วงวิกฤตช่วงที่แบบ กำไรน้อยหรือขาดทุนเนี่ย แล้วก็ค่อยเข้ามาเข้าซื้อก็ได้ครับเนี่ยช่วงเนี้ย น่าจะเป็นช่วงที่แบบ ยอดตกหรือแบบ เป็นช่วงที่แนวโน้มตลาดในธุรกิจนั้นๆน่ะไม่ค่อยดีนะครับ มันก็เป็นช่วงที่น่าเก็บของนะครับ เพราะว่าผมเคยฟังจากรุ่นพี่ที่เขาอยู่สามการเนี้ย เขาบอกว่าบางปีเนี่ยถึงกับว่าเอาเสื้อผ้ามารีดที่ทำงานเลยนะ เอาเสื้อผ้ามาแบบมาพับอะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่มีงานจริงๆอ่ะ แต่เขาก็ต้องเลี้ยงลูกน้องไว้โดยการว่าจ่ายเงินเดือน แล้วก็ คุณเอาอะไรมาทำก็ได้ฮะ เอางานเสริมมาทำก็ได้ <laughs> เขาไม่ว่าอะไร แต่ว่าเขาต้องเลี้ยงลูกน้องไว้เนาะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่จ่ายเงิน หรือว่าไม่เลี้ยงลูกน้องพวกรายวันหรือว่ารายเดือนเนี้ย ก็พวกนี้มันกว่าจะปั้นคนมา มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ เขาก็เลยต้องช่วงเวลาที่ออเดอร์ไม่มีเนี่ย เขาบอกว่าต้องพับผ้า เอาผ้าที่บ้านเนี่ยมาซักแล้วก็พับได้เลย เขาไม่ว่าอะไรอะ เพราะเขาไม่มีงานจริงๆ มาตัวถัดไปนะครับ TPIPP นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ตัวเกี่ยวกับทำพลังงานไฟฟ้านะ ก็ผลิตแล้วก็จำหน่ายไฟฟ้า แล้วก็มีโรงไฟฟ้าเชื้อพลังงานเชื้อเพลิงนะครับ ก็ตอนนี้ ปันผลอยู่ที่ 7% นะครับ แล้วก็ PE อยู่ที่ 9 เท่านะครับ มันดูรายได้รวมนะครับ ก็โตนะครับ แต่ก็มีย่อมี ปีที่แล้วนี่ไม่ได้โตนะ แต่ดูแนวโน้มเนี่ยมันก็ ค่อนข้างรายได้เยอะเหมือนกันเนาะ ตัวนี้อาจจะเป็นหุ้นใหญ่ด้วย แต่ปีที่แล้วเนี่ยกำไรน้อยลงเนาะ ผมไม่ทราบเพราะอะไร ต้องไปวิเคราะห์ดูอีกทีเนาะ แต่ปีนี้เนี่ย ไตรมาสแรกก็1,000แล้วนะ ถ้าคูณ4ก็ 4,000 ถ้ามันได้ตลอดทั้งไตรมาสนะ ก็มันก็จะกลับมา 4,000 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปันผลดูดิครับ ก็สวยนะครับ 9% 9% 6% 7% อย่างต่ำก็ 6% นะ และ ปันผลค่อนข้างดีนะ ตัวนี้ มาดูกราฟกันครับว่าอดีตเป็นยังไงบ้าง โอ้หุ้นมันย่อลงมาเยอะมากเลย มีข่าวอะไรหรือเปล่า หรือ หุ้นมันแพงแล้วก็ อันนี้ต้องไปดูอีกทีนะ แต่ว่าปันผลดีตลอดเลยนะครับเนี่ย ปันผลถี่จัง <laughs> หุ้นผมว่าธุรกิจนี้มันยังอยู่ในเทรนนะ ไม่ต้องกลัวเท่าไหร่นะ ก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ตัว GC นะครับ ตัวนี้ทำเกี่ยวกับ ปิโตรเคมีพวกพลาสติกอะไรเงี้ยครับ พวกกระบวนการพลาสติก ปันผลตอนนี้นะครับ อยู่ที่ 6.5% ต่อปีนะ แล้วก็ มาดูรายได้รวมนะครับ รายได้โตเนาะ โห โตทุกปีเลย โตได้ดีมากเลยเนาะ น่าสนใจเนาะตัวนี้ ส่วนผู้ถือหุ้นโตนะครับ รายได้ที่โตแต่กำไรก็โตเหมือนกันนะ ตัวนี้น่าสนใจเนาะ มาดูราคาดีกว่า โห ราคาไม่โต ย่อลงมาได้ไงเนี่ย แต่ปันผลค่อนข้างดีนะ 6% 8% 5% 5% 6% นะ อัตรากำไรสุทธิก็ทำได้ดีทุกปีนะ ผมว่ารายได้เขาโตดีมากๆเลย หรือว่าแบบพอเข้าตลาดหุ้นแล้วคนก็รู้จักก็เลยอาจจะมีลูกค้าเพิ่มขึ้นมานะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ทำไมกราฟมันเป็นอย่างนี้เนี่ย เขาแตกพานะ มันก็เลยแบบโดดมาอย่างเงี้ยครับ แต่มาดูอย่างเงี้ย มันเป็นหุ้นที่ค่อนข้างคนไม่สนใจแล้ว มันก็เลยไซด์เวย์แบบเนี้ย โห แต่ปันผลดีมาทุกปีเลยนะ ตั้งแต่เปิดบริษัทมา ไม่เคยปันผลแย่เลย 7% ประมาณ 7% นะ ปีหนึ่ง 7% โห เป็นหุ้นที่โอเคเลยนะครับ ปันผล ค่อนข้างต่อเนื่องทุกปีนะ ลองไป วิเคราะห์ดูก็ได้ครับ แต่ผมว่าธุรกิจนี้ก็อาจจะคล้ายๆ มันเป็นธุรกิจโรงงานนะครับ มันสเกลยาก แล้วก็ มันค่อยๆโตนะ ผมว่า แต่ว่าดูงบเนี่ยมันก็โตดีมากเลย ค่อนข้างเก่งนะ ผู้บริหารเนี่ยหายอดมาได้นะ มาตัวถัดไปนะครับ ตัว DRT นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผนังฝ้าไม้สังเคราะห์นะครับ อาจจะเคยเห็นกันตามบ้านนะครับ พวกสินค้าตาเพชรนะครับ ปันผลอยู่ที่ 6% นะครับ PE อยู่ที่ 11 เท่านะครับ ไปดูรายได้กันดีกว่าครับ รายได้ก็มีทรงๆครับ บางปีก็โตขึ้นมาโดดขึ้นมา แล้วก็บางปีก็อาจจะมีย่อลงไปบ้างนะ แล้วก็ ทรัพย์สินไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรนะ กำไรก็ทรงๆอยู่นะครับ ค่อนข้างดีนะทำได้ดีอยู่ แต่กำไรอุตสาหกรรมนี้โหอัตรากำไรสุทธิเยอะเหมือนกันนะ 12% เลย แล้วก็ PE อยู่ที่ 10 เท่านะเล่นกันอยู่ที่ 10 เท่า 8 เท่าก็มีบางปีนะ ปันผลดีทุกปีเลยนะครับปันผล 5% 7% 5% 6% นะครับ ไปดูกราฟกันดีกว่าครับ ผมว่าน่าจะเป็นหุ้นที่ปันผลต่อเนื่องได้ดีนะถ้าดูจาก ในเมื่อกี้แล้ว จริงๆด้วยครับ ทุกปีมีการปันผลหมดเลย ถือว่าเป็นหุ้นที่ดีเนาะแล้วก็โตมาจากราคาที่ไม่แพงด้วย ก็เป็นหุ้นที่ ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็ อุตสาหกรรมนี้ผมว่ามันก็เป็นเหมือน ถ้ามีการก่อสร้างอะไรเงี้ยแล้วเขามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ตลอดเนาะ พวกสินค้าพวกนี้มันมีความต้องการอยู่แทบทุกปีอยู่แล้วครับ ไม่ได้ น่ากลัวอะไรแล้วก็สินค้ามันก็ ค่อนข้างดีนะแบรนด์นี้นะครับ ก็ลองไปวิเคราะห์ต่อได้นะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยปันผลดีมากๆเลย บริษัทก็ค่อนข้างโอเคนะ ไปตัวถัดไปดีกว่าครับตัวนี้ RC ฟ้านะครับ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยก็จะ เน้นไปทาง ถ้าเราสังเกตนะอุตสาหกรรมพวกโรงงานพวกนี้เห็นไหมอันนี้ก็โรงงานนะผลิตและ จำหน่ายไฟฟ้าพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วแหล่งจ่ายไฟฟ้าเนี่ย พวกสวิตช์อะไรพวกเนี้ย พวกสินค้าโรงงานเนี่ยผมว่ามัน ยอดมันอาจจะไม่ได้โตเป็นพิเศษเนาะแล้วแบบปันผลมันก็ค่อนข้างโอเคนะ แล้วเลยแบบคนไม่ค่อยมาสนใจนะเพราะว่า หุ้นมันไม่ได้โตหวือหวาเนาะแต่ว่ามันก็ปันผลดีนะอย่างเงี้ย 4.9% เนาะ มาดูรายได้นะครับรายได้รวมก็ค่อนข้างโตเรื่อยๆเนาะ น่าจะโอเคเลย รายได้โตอยู่ ก็ PE ก็เล่นกันอยู่10กว่าเท่านะครับบางปีก็9เท่าเนาะ ปันผลบางปีก็ 9% 5% 6% 6% ถือว่าค่อนข้างดีนะเดี๋ยวไปดูกราฟกันดีกว่าครับ มันก็เป็นจุดขายของสินค้าจุดขายของหุ้นอุตสาหกรรมนี้นะครับมันก็เลยแบบ คนไม่ค่อยมาสนใจหุ้นแบบหุ้นโรงงานนะผมว่านะ ทั้งที่มันค่อนข้างดีอะหุ้น บางหุ้นบางตัวเงี้ยมันอย่างเช่นตัวเนี้ย คือโอเคช่วงแรกๆเนี่ยมันราคามันอาจจะแพงเพราะว่ามันเพิ่งเข้า IPO ใหม่ๆเนาะแล้วพอคนไม่สนใจเนี่ย <laughs> มันก็เริ่มลดลงมาลดลงมาเนาะ เพราะว่าอะไรล่ะคุณเข้าตลาดไปแพงแล้วอะแต่ว่าหุ้นอะ มันไม่ได้รายได้มันไม่ได้โตหวือหวาขนาดนั้นที่ว่าจะแบบ โตเป็น2เท่าปีละ เท่านึงเท่านึงอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ครับหุ้นโรงงานไม่ได้หาออเดอร์ง่ายขนาดนั้นหารายได้ง่ายขนาดนั้นเนาะ มันก็เลยแบบ มันก็เลยแบบลงมาสู่ราคาความเป็นจริงเนาะแล้วก็เนี่ยมันก็ sideway อยู่แค่เนี้ย แล้วผมว่ามันก็เป็นช่วงที่น่าจะเก็บได้ด้วยนะช่วงเนี้ย แล้วก็ปันผลทุกปีเลยเห็นไหมครับ ค่อนข้างโอเคเนาะ น่าสนใจครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ ก็ ครบไปแล้วนะครับ8หุ้นที่ปันผลสูงแล้วก็ต่อเนื่อง5ปี ส่วนใหญ่เนี่ยหุ้นที่เอามาวันนี้นะครับแทบทุกตัวเลยเนาะผมว่า ปันผลค่อนข้างดีเลยแล้วก็ รายได้อาจจะไม่ได้โตทุกปีเนาะ แต่ผมมองว่ามันเป็นหุ้นที่ค่อนข้าง safe เนาะค่อนข้าง safe แล้วก็เป็นหุ้นที่ผมค่อนข้างเห็นบ่อยๆนะเพราะผมเคยทำโรงงานแล้วก็ในจังหวัดนั้นๆบางหุ้นบางตัวผมก็ยังแบบเคยเห็นบริษัทเขาจริงๆเลย มันก็เลยพอเห็นภาพว่าเฮ้ยหุ้นพวกนี้มันเป็นหุ้นที่คนไม่มามองหรอกครับเพราะบางทีเขาอาจจะไม่เห็นภาพเนาะมันไม่เหมือนเซเว่นไม่เหมือนแบบ Global House หรือแบบ Home Pro Big C อะไรเงี้ยเราเห็นแทบทุกจังหวัดเนาะแต่ว่าเนี้ยมันเป็นหุ้นที่ เขาเปิดบริษัทมาเป็นโรงงานโรงงานนึงแล้วก็ขายไป แต่ละบริษัทขายไปให้ลูกค้ากระจายสินค้าไปเนี่ยมันก็เลยไม่เห็น อาจจะไม่เห็นคนไม่เห็นสินค้าไม่เห็นตัวโรงงานอะไรเงี้ยมันก็เลย อาจจะไม่ได้สนใจนะราคามันก็เลยแบบมาประมาณนี้ครับมันก็เลยได้เราได้ราคาที่ดี แต่ถ้า ออกคลิปไปเนี่ย <laughs> ราคาอาจจะขึ้นเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ต้องไปดูเช็คราคาเช็ค PE กันด้วยนะ ถ้าราคาขึ้นไปแรงก็อย่าเพิ่งไปซื้อเลยครับรอมันย่อลงมาก่อนเนาะ แต่ว่าช่องผมมันไม่ได้มี impact อะไรขนาดนั้นนะแล้วผมก็ไม่ได้เชียร์แบบออกหน้าออกตาเนาะเพราะว่าผมก็พูดโดยรวมหลายๆตัวเนาะเพราะว่ามันก็เป็นการวิเคราะห์ของผมเองเนาะผมไม่ได้แนะนำนะผมแค่บอกว่ามันน่าสนใจ ใครจะไปซื้อไปอะไรก็รับผิดชอบกันเอาเองนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะต้องขออภัยที่ออกคลิปมาช้านะพยายามจะทำให้ต่อเนื่องละกันถ้ามีเวลานะครับขออภัยด้วยจริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับว่าคอมเมนต์กดไลค์นะครับเพื่อมันจะได้ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะถ้ายิ่งทุกคนคอมเมนต์ยิ่งทุกคนไลค์เนี่ยมันทำให้ คลิปเนี่ยมันขึ้นฟีดหลายๆคนเนาะทำให้ผมแบบถ้ายอดวิวมันเยอะผมก็มีกำลังใจทำต่อเนาะแต่ยอดวิวน้อยผมก็ท้อที่จะทำต่อเนาะเพราะผมไม่รู้ว่าคนจะชอบดูหรือเปล่านะถ้าชอบดูก็คอมเมนต์อะไรก็ได้ครับคอมเมนต์ถามคอมเมนต์ชื่นชมคอมเมนต์ติว่าอะไรได้หมดเลยครับขอบคุณครับ